โอเคครับ hello ครับสวัสดีครับพวกผมฮะชอบไทยก็อยู่กับ Minecraft ใน One Piece Survival อีกแล้วนะครับ วันนี้นะกลับมากับผมคนเดิมเจลไทยนะฮะ เดี๋ยวตอนนี้รู้สึกมันจะมืดมากเลย ขอเช็คก่อนนะก่อนนะฮะ เอิม ไม่มีอะไร <laughs> นอนก่อนแล้วกันตื่นเช้ามาเราอาจจะได้เจอพวกใหม่หรือว่าใครคนใหม่ รู้สึกว่ามันจะมีข้างล่าง เราจะพาไปดูสองคนฮะที่ผมสร้างมาด้วย เอ็น พี ซี item นะฮะ ไปดูกันเลยดีกว่าใครบ้าง โอ้โห นี่เลยฮะ โซโลว่าไงครับ ขอสัมภาษณ์ด้วยครับคุณโซโล อืม ต้องการนมเหรอ ครับนี่ครับต้องการเค้กซันจิ อะไร ว่าไงซันจิซันจิ ไม่ใช่นะฮะ นี่ครับโซโลเขาบอกว่าอยากได้ อยากได้เหล้ามาก กินนมก็พอนะโซโลไปมาโซโลครับผมเป็นพวกเราแล้ว ทั้งหมดหนึ่งพันวัน ซันจิเหรอเอาเค้กไปแล้วกัน นี่นะพันวันเฮ้ยซันจินี่หมื่นวันเลย ซันจิซันจิโซโล ซันจิโซโลมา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 เอ้ยเอ้ยโซโลอย่าไปอย่างนั้น ไม่อย่าไปอ๋อไม่เป็นไร โอ้สกระตุกนิดนึงอาจจะขออภัยด้วยนะฮะ โอเครู้สึกเลื่อนๆขึ้นแล้วแหละ ปิดประตูซี่ทุกคน อืมครับตอนนี้ผมได้คีย์มาแล้วนะ ไปหามาครับไอของครั้งที่แล้วผมก็หายหมดเลยอะ่ะ เมื่อเราจะหลับตาเปิดอ่ะเปิดอ่ะเปิดอ้าวเปิดไปไม่ต้องลุ้นเลยครับคราวนี้ อืมเดี๋ยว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 เอ้าได้เมโลเมโลด้วยเยี่ยมอ่ะเปิดแล้วเปิดทองอือหืออือหือเฮ้ย อะไรอ่ะอ้า ยามิยามิอีกแล้วอ่ะอือหือโกมุ โอ้ย โอ้โห ยามิยามิอีกแล้วครับ มันไม่ได้อ่ะมันไม่ได้อ่ะนะ กินกับอะไรดีเอ่ย เราจะกินสายพารามิเซีย อืมไม่เอาอ่ะกินโกมุโกมุดีไหม เมโลเมโลดีกว่าเออ ผลผลยางกับผลโอ้ย อืม อืมเรียบร้อยเรากินหมดสี่ผลเอ้ยสองผลดูกันนะ <laughs> แม่งเป็นเทพเจ้าอีกแล้วครับเป็นสายโลเกียสายโลเกียกับพารามิเซียผลยางนี่ต่อให้ด้วยไง กินข้าวปะนี่ โอ้โหครับวันนี้เราจะมาทำอะไรกันเดี๋ยวคิดก่อน ว่าจะขอครับอาหารหาอาหารก่อนนะฮะ เราเพิ่งได้พักพวกมาใหม่เดี๋ยวจะไปเวลกันเออไม่ใช่เวลสิ จะไปจัดการกับเหล่าศัตรูตอนนี้ผมก็เท่าเดิมนะฮะค่าโดเกตอะไรทุกอย่างรู้สึกว่าขอคราฟเป็นอาวุธก่อนนะ ตรงนี้มีอะไรด้วย โอ้ มี มีไม้กอล์ฟได้ไงวะ อ๋อ เรามีไม้กอล์ฟแล้วฮะ ไม่ต้อง ไม่ต้อง เออ อ่า ถ้าใครจะถามนะฮะ ผมขอดักไว้ก่อนแล้วกันว่าทำยังไงสองตัวนี้ซันจิกับโซโลมายังไงเหรอ ใช้อ่า mod เอ็น พี ซี item นะฮะ เอ้ย custom เอ็น พี ซี ไม่ใช่ เอ็น พี ซี item สิ คัต คัตตีนะฮะ เดี๋ยวผมจะสอนอ่า ปรับแต่งทีหลังว่ามันจะทำยังไงให้สองตัวนี้มาโผล่แล้วก็มี skin เท่ๆอย่างนี้ ว่าไงเพื่อน ซันจิ ซันจิกับโซโลมาตามเรามา เดี๋ยวเราจะไปจัดการ เรามาดูความสามารถของเขาทั้งสองคนฮะ ส่วนโซโลรู้สึกว่ามันจะมีดาบวาโดอิจิมอนจิ แล้วก็ซังไดเคทัตสึด้วยนะ ผมจะใส่ไว้ ใช่ไหมนี่ เดี๋ยวขอดูก่อน ผมใส่ดาบอะไรไปบ้างนะฮะ เดี๋ยว <laughs> มาดูกันคร่าวๆเลยดีกว่า เอิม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  นี่ เอ้ย ผมใส่อะไรไปวะ ใช่ ผมใส่วาโดอิจิมอนจิ แล้วก็ ไหนอะซันไดเคทัตสึนะฮะ ใส่สอง สองดาบนี้ เฮ้ย อันนี้มันมีของนามิด้วยครับ หืม สุดยอดเบย ไปแล้ว ไปแล้ว โอเค ตามลงมาในสองสองคน รู้สึกว่าผมจะใช้ เกียร์สองไปเลยดีกว่าฮะ มันจะโดดสูงวิ่งไวอะไร ไป เกียร์ second two ถ้าใครดูในซับไทยบ่อยๆก็จะรู้นะฮะ เกียร์ second เกียร์สองนั่นเอง เฮ้ย สองคนให้ทำอะไรกันเนี่ย เงี้ยตามเราไม่ทันดิ เอาซันจิว่ายน้ำไม่เป็นเหรอลูก <laughs> ซันจิ ตามมาตามมาจัดการซะศัตรูสองคนตรงนั้นน่ะ สองคนเลยตีโอ้ แม่งยิง มันยิงเข้าได้ไง ไหนเราลองให้มันยิงอีกทีดิ ยิงสิ อืม โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย โอ๊ย มันเกิดอะไรขึ้นใครยิงอะไรกันเนี่ย อ้าวซันจิ ซันจิโซโล โอ้โห รู้สึกจะแหลก ตีสิเซย โอ้โห อืม เหมือนการยิงกันฮะ ไอ้ ไอ้ ไอ้ทะลึ่งแล้วเนี่ย โอ้ เกียร์สาม โอ้ย เกียร์สามเพิ่มอะไรอ่ะ โอ้โห ตามมาต้องนายนายทั้งสองคนรู้สึกว่าตอนนี้ครับ ไอตัวสองคนนั้นจะวับวับก็ไม่เป็นไรนะฮะ ไม่อยากทำ quest เท่าไหร่เอา ไอที่ทำ quest หายเลย เพราะว่าเมื่อกี้อัดไปรอบนึงแล้วฮะ มันเกิดอาการ bug คือแม่งตัวเกม crash crash เลย หลุด หลุดแบบกู้กลับไม่ได้นะ ก็เลยต้องมาทำใหม่ สร้างตัวสองตัวนี้ใหม่ ก็รู้สึกช้าๆ เอิมเอิมเอิม ขึ้นมาสิวะ โดดขึ้นไม่เป็นแล้วเนี่ย เดี๋ยวก็จับไปต้มเลย ไปฮะ กลับบ้านแล้วไปครับ เออ ระหว่างทาง โอ้ เกียร์สองโดสินั่นแหละ ต้องเก็บข้าวก่อนนะฮะรู้สึกข้าวจะทำไว้นานหลายนานแต่ไม่ได้เก็บสักที แล้วก็มี ลูกเรือสองคนแล้วอ่ะรู้สึกดีมากเลยตอนนี้ลูกเรือ วิอืมบังอาจทำร้ายเหรอโซโลจัดการสิเพื่อน อย่าให้อย่าให้กัปตันโกรธนะเว้ย อย่าให้กัปตันโกรธนะเว้ย อืมผมขอเก็บข้าวก่อนฮะแล้วก็ให้สองคนนั้นโอ๊ย ทำไมมันยิงเข้าไม่เข้าใจเลยหรือว่า ถ้าเรา ต้องกินโลเกียสองผลเหรอ อืมรู้สึกว่าเป็นอย่างนี้ฮะน่าจะคือถ้าเรากินผลยามิยามิไปด้วยถ้าเรากินอ่าสายเนี่ยไปด้วยฮะพารามิเซียมก็จะ ก็โดน skill ของพารามิเซียอยู่ดีฮะมันคือมันก็ตีเข้ากันแหละ ไม่เข้าใจเหมือนกันเอาสองคนทำอะไร ก็โดดจับดาวขึ้นไม่ได้ครับดูสองคนโอ้ย ไปเดี๋ยวครับข้าวก่อน ขึ้นมาสิทั้งโอ้โห ไปทางเราเออเรามีไม้กอล์ฟอยู่นี่หว่าเมื่อกี้ไม่ใช้ อุ้ยสามสิบแปดมา ไปแล้วฮะได้ทั้งหมดสิบเลยเหรอ เยอะไปไหม มันก็ดีแล้วนี่หว่า มา อุ้ย แม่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 กินโคตรเยอะเลยนะเนี่ยเฮ้ยโซโลเข้ามาเข้ามานอนก่อนเข้ามานอนก่อน ปิดประตูหน้าโซโลฮะดูโซโลเขามีตาซ้ายข้างเดียวด้วยเอ้ยตาเออตาตาตาขวา ตาขวาข้างเดียวสิ มันก็ข้างเดียวอยู่แล้วเหรอนะ <laughs> มันก็มีตาตาขวากับตาซ้ายข้างเดียวแล้วต้องพูดว่า ตาตาตาซ้ายเขาได้หายไปแล้วนะไม่รู้โดนใครฟัน ไม่รู้เหมือนกันหรือว่าอาจจะปิดไว้แต่มันมีรอยฟันที่ตาด้วยนะซึ่งตอนนี้ก็ยังไม่เฉลยนะฮะ จะจบภาคเดโรซ่าแล้วยังไม่เฉลยเลยแล้วดูซันจินะฮะ ก็มีตาข้างเดียวอีกแหละ ผมนี่ผมผมของซันจินะฮะปิดดวงตาข้างขวาไว้ตลอดเลยฮะ เดี๋ยวเราจะมาเรามาทำอะไรกันวันนี้วันนี้ฮะเราจะมาอัดตูดเอ้ย <laughs> ไม่ใช่แล้วเดี๋ยวจะมาทำร้ายซันจิซันจิซันจิไปดีกว่าไม่เอาแล้ว เฮ้ยซันจิ ขอเราพูดอะไรหน่อยดิ ซันจิว่าไงซันจิ เราขอพูดอะไรหน่อยได้ไหม ว่าไงลูฟี่ ซันจิทำไมนายหน้าตาหล่อจังเลยอะ ซันจิซันจิครับอึ้งแล้วฮะจะทำอะไรเราไหม <laughs> เราไปคุยกับโซโลแทนก็ได้ โอโซโลมีต่างหูด้วย เยี่ยมนะฮะแล้วก็มีรอยรอยฟันตรงเนี้ย เหมือนลูฟี่เอา <laughs> เราไม่ได้ใส่ skin ลูฟี่มาผมใส่ skin ตัวเองมานี่หว่าคราวหน้าฮะผมจะใส่ skin ลูฟี่มาด้วยกันฮะจะได้ครบสามแก๊งแก๊งสามชาเฮ้ยไม่ใช่แล้วไม่ใช่แก๊งสามชาสิ ครบนะฮะสามคนซันจิโซโลเอ้ยคราวหน้าเอานามิมาด้วยดีกว่า รู้สึกว่าถ้า ที่ลูฟี่หาพรรคพวกได้คนแรกจะเป็นโซโลคนที่สองนามิ คนที่สามผมไม่มั่นใจน่าจะซันจินะน่าเอ้ยอุซบหรือซันจิวะผมไม่มั่นใจเหมือนกัน เออเอาของเก็บก่อน จำก่อนฮะเดี๋ยวนี้ก่อน ไม่เป็นอุซปกับซันจินี่แหละเออแต่เขาน่าเอาอุซปมาด้วยนะ ผมจะเอาอุซปกับนามิมาด้วยนะฮะ เดี๋ยวพัดพัดนู่นจะเอาเอ่อเรียกว่าบุ๊กใช่ ดีกว่าบุ๊กกับชอปเปอร์ด้วยกัน ถ้าเอาบุ๊กบุ๊กบุ๊กมันเหมือนจะมาหลังอ่ะแฟรงกี้ กับโรบิน เอาโรบินมาก่อนโรบินแฟรงกี้แล้วก็บุ๊กนะฮะง่ายๆ <laughs> เอามาหมดเลยดีกว่าเออ เอาจะทำอะไรนี่ไง ครับเป็นที่ขุดแล้วกันนะฮะเออไม้หายไปไหนหมดแล้วอ่ะ อ้าวแล้วเรามีเคียวได้ไงวะเออมีนี่ด้วยไม่รู้ทำอะไร รู้สึกมันจะมามากับการที่เรา map bug นะฮะ แล้วมันก็ เหมือนสับเปลี่ยนให้ item ใน เอ็น พี ซี item มามาแทน ไม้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 ได้ละ ไปไปแล้ว <laughs> จะตามมาทำไมเดี๋ยวมานี่เลยเดี๋ยวเราจะพาสองคนนี้นะครับขึ้นไปพักผ่อนข้างบนก่อนตามมา ขึ้นมา ขึ้นมาดิเฮ้ยขึ้นมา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  โอ้โหโซโลครับดูดิครึ่งตัวเอง เอิ่มไป นี่แหละ เอาโซโล โซโลสุดหล่อของเราอยู่ไหนวะ เอาติดแบบปักโอ้ เอาโซโลวอเตอร์วอเตอร์โซโล โซโลอยู่นี่เลยไม่ต้องพูดมากนายรออยู่นี่แหละ <laughs> ดูโซโลดิครับ ทำอะไรของเขาเนี่ย ไปไปโอ้ยครับเป็นอ่าผมจะครับเป็นที่ขุดก่อนนะฮะ เรามีต้องสแปดเมตรเนาะ เอาครับสักที่ขุดสักสองอันแล้วกันที่ขุดเป็นนะ เอาโอ้ตอนนี้เริ่มเบลอร์แล้วฮะไม่ได้นอนมาหลายวัน ครับเป็นอะไรต่อดีเออเป็นเป็นเป็นดาบแล้วกัน ดาบแล้วก็มีของดีอยู่แล้วไม่เป็นไรแล้วครับเดี๋ยวเราเก็บไว้ก่อนนะ เยี่ยมนะฮะเอาไม้กอล์ฟเก็บแล้วก็อันนี้เราก็มีดาบน่าจะเป็นดาบแทนได้ เอิมต้องจัดของก่อนนะฮะ เยี่ยมไปพวกนายทั้งสองคนไปได้แล้ว ตามมา ไหนซันจิซันจิตามมาตามมา อันนี้ผมลองก่อนว่าไทยใช้ทำอะไรได้เนี่ย ตีธรรมดาเนาะ ไปเสร็จแล้ว เดี๋ยวดู skill ก่อนฮะมีอะไรเนี่ย มันคือท่าอะไรผมไม่เคยลองของลูฟี่เหมือนกันนะฮะ โอ้ย เกียร์สองมันทำอะไรอู้ตีก็เหมือนเดิมเกียร์สามโอ้ เกียร์สามโคตรแรงอะฮะเหมือนการเป่าเป่ามืออะเป่ามือแล้วก็ทุบหัวอย่างเงี้ยอืม ตีสิโอ้ยมันยิงกลางอากาศเลยเหรอ พวกเนี่ยฮะโซโลตีมัน อืมไม่ตีเราเคลียร์อีก ไปฮะเดี๋ยวไปตีมันต่อเราต้องทดสอบความสามารถของสองคนนั่นก่อนฮะจะมาเป็นลูกเรือแล้วได้ไหมโอ้ย ตายแล้วตกน้ำ เดี๋ยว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  รู้สึกว่า มันจะแหลกๆสักนิด part นี้ก็ต้องโคตรขออภัยเลยว่ะ <laughs> แหลกจุง ไงไงได้แล้ว อีกอีกบล็อกบล็อก น้ำเมื่อไหร่จะลด โอ้ย ใครมันยิง อืมอยู่บนหัวเราเลย น้ำก็โหลดโคตรช้าเลยฮะ มันก็เป็นอาการแหลก โอ้ย เออ เมื่อกี้แบบยิงสามทีติดเลยนะ เพราะว่ามันแหลกนะฮะ เดี๋ยวผมขอรีเกมแป๊บ อืม มาเข้าใหม่อาจจะช่วย ลดอาการแหลก เราต้องสังเกตสองตัวนี้ก่อนฮะว่ามันจะเดินมายังไง <laughs> แต่ตอนนี้โคตรกระตุกกว่าเดิมเลยครับ โอ้ยโอ้ยเดี๋ยวรอสักแป๊บนะฮะ ให้มัน render ว่าไง ขอสัมภาษณ์คุณเรียกคุณโซโลหลังสองปีมานี้คุณทำอะไรมาครับ โซโลฮะ ทั้งสองปีนี้เหรอครับ ผมผมไปฟันกับพี่ฮอกมา ไม่ <laughs> ใช่แล้วครับ ว่าไงครับ ผมขอ ผมขอสัมภาษณ์คุณหน่อยครับ คุณซันจิทำอะไรมา ผมเหรอครับ อืม ผมไปปาร์ตี้กับกระเทยมา <laughs> ไม่ใช่แล้วรู้สึกว่าซันจิแม่งสองหลังสองปีที่หายไปนะฮะ ไปปาร์ตี้กับกระเทยมาจริงด้วยเห็นไหมดูจากชุดนี่ฮะ ชุดนี้แม่งน่าจะเป็น เฮ้ย ชุดนี้น่าจะเป็นชุดแรกหรือเปล่า ตอนนี้ทำไมมันเกิดการโคตรกระตุกมหากระตุก <laughs> กระตุกกระตักกระตุกกระตักอยู่โอ้ แป๊บหนึ่งฮะเดี๋ยวผมขอรีเกมแป๊บ <laughs> มาแล้วผมกลับมาแล้วเป็นไงครับ รู้สึกรีเกมไปแม่งลื่นขึ้นไหมเนี่ย เมื่อกี้โคตรกระตุกเลยฮะ ตามมาทั้งสองคนในตามเรามาซะเราเป็นกัปตันนะเฟ้ยเออเฮียดูครับ มันเดินนี่พร้อมเพรียงเลยอ่ะ ตามมาตามมาตามมา ตามมา <laughs> รู้สึกว่าจะไม่โคตรไม่กระตุกแล้วนะ ไปครับรู้สึกจะเจออะไรนี่ มาผ่านก็เอาฮะ ช่วงนี้ช่วงขัดสนอยู่ สองคนนี้ช่วยขุดได้ไหม ช่วยเป็นการ์ดด้วยดิฮะ เอาหันเอาหันหลังใส่เรา เป็นการ์ดกัน creeper นะฮะ เราไม่ต้องกลัวแล้ว ผ่านก็เอาจังหวะนี้ ซึ่ง part นี้อาจจะน่าเบื่อสักนิดฮะ เดี๋ยว part หน้าผมจะเอาบอสจาก mod ออสปาวด้วยกันฮะ ผมรู้วิธีที่จะทำให้มันเล่นได้แล้วแหละ กับเล่นกับ mod พวกนี้ได้แล้วฮะ มาโอเค เดี๋ยวจะให้สองตัวนี้ช่วยกันตีกับบอสของ mod ออสปาวน่าจะเป็น queen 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 อะไรเนี่ยฮะ เดี๋ยวขอปลูกข้าว เออ ลืมข้าวมานี่หว่า เฮ้ย ได้สองคนอะตีดิ นู่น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 เห็นไหม อ้าวไม่ฟังคำสั่งเลยเนี่ย จะเดินผ่านให้มันยิงหน้าเรา ดูที่ของตัวนี้ทำอะไร โอ้ มันยิงจริง โอ้ เราอุตส่าห์เป็นสายสองสายเลยนะเว้ย โลเกียกับพารามีเซียเนี่ยทำไมมันยังเข้าอยู่เนี่ย เออผมไม่ อยากลองกันถ้าเรากินผล พารามิเซียก่อนแล้วกินผลในเนี่ย ยามิยามิตามทีหลังมันจะเหมือนเดิมไหม รู้สึกตัวนู้นครับมันจะมีการสงครามโลก โอ้สงครามระหว่างกองทัพแล้วมันจะมันพานใส่แล้วแล้วเนี่ยเอ้ยตีสิซันจิ นั่นแหละซันซันจิโอ้ซันจิ ซันจิทำไมเลือดยี่สิบเองวะโอ้ สงสารซันจิจุงอ่ะตอนนี้นะ ซันจิเลือดแค่ยี่สิบอุ้ย โอ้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  อุ้ย อ๋อหอยทากตกใจหมดเลยซันจิในเลือดยี่สิบเองอ่ะทำไมนายนายอ่อนแอกว่าโซโลอย่างเงี้ยเดี๋ยวคราวหน้าเดี๋ยวผมจะปรับเลือดให้เลือดหนึ่งร้อยเท่ากันฮะ รู้สึกว่าความเก่งจะเท่ากันนะ ไปอุ้ยไม่โดนวืดอืม เดี๋ยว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  โอ้ยฮาคิเรากลับมาแล้วนี่หว่า ไปทั้งสอง ตามเรามา ต้องมาเคลียร์พื้นที่ก่อนฮะโอ้โหรู้สึก โดนดาราสวรรค์ระเบิดพิภพยังไงเอ้ยไม่ใช่ดาราสวรรค์สิ นั่นแหละคนละเรื่องแล้วฮะมันไม่ใช่นารุโตะ จะโดนนิวเคลียร์โดนนิวเคลียร์แล้วบอกว่าตรงนี้ เป็นรูเลยฮะดูนี่ดิ อือไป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 เวลากลับบ้านแล้วฮะรู้สึกว่า part นี้อาจจะไม่มีแล้วนะฮะ ผมก็จะกา กราบจากลาไปเพียงเท่านี้เลยฮะ อุ้ย ขอตีตีมันก่อน ทำไมมันเป็นอย่างนี้อุ้ยซันจิเป็นไรไหมตามมาตามมา เดี๋ยว part หน้านะจะพาเพื่อนมาด้วยไม่ใช่ไม่ใช่เพื่อนแบบ แบบสองคนนี้นะเป็นคนจริงๆนี่แหละ มีไมค์มีอะไรมีคำพูดจริงๆไอ้สองตัวนี้มันก็ได้แค่ทำตามคำสั่งแล้วนะฮะไอ้ส่วนไอ้คนนู้นมันก็จะสามารถฆ่าเราได้ <laughs> โอเคครับเดี๋ยววันนี้นะจากเพียงแค่นี้อาจจะไม่กี่นาทีเท่าไหร่ก็ขอโทษด้วยนะฮะ เดี๋ยวจะอัดรัวให้แล้วกันเพราะว่ารู้สึกว่าอาทิตย์หนึ่งผมไม่ได้อัดมานานแล้วแหละ เสาร์อาทิตย์น่าจะอัดทุกวันแล้วแหละครับ โอเคครับวันนี้ครับจากเพียงแค่นี้นะครับพบใหม่ครับ สวัสดีครับอุ้ยทำไมติดหัวครับสวัสดีครับ